โอเคครับ ลองมาดูวิธีการนะครับใช้คำสั่ง offset นะครับในโปรแกรม Auto CAD นะครับ การ offset เส้นนะครับ ความหมายก็คือถ้านะครับเราต้องการเขียนเส้นใหม่นะครับ ซึ่งมันขนาดเท่ากับเส้นเดิมที่เราเขียนไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องเขียนใหม่นะครับ มันมีคำสั่งช่วยนะครับ เราก็อาจจะใช้คำสั่งช่วยตรงนี้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ในที่นี้ก็คือการ offset เส้นนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับผมต้องการเส้นที่มีความสูงนะครับห้าสิบ แต่ว่านะครับ ช่องว่างเนี่ยผมไม่ต้องการ สิบ นะครับ ผมอาจจะต้องการ ยี่สิบ นะครับ ทีนี้เรามาทดลองทำนะครับ หรือทดลองใช้นะครับคำสั่ง offset ดูนะครับ วิธีการเข้าถึงคำสั่งก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้เมาส์นะครับ ไปเลือกคำสั่งที่ไอคอนได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ พิมพ์ตัวเลข ยี่สิบ นะครับ ตัวเลข ยี่สิบ ที่เราจะพิมพ์ต่อไปนี้เนี่ยมันคือระยะห่างนะครับ เส้นที่เราจะ offset ออกไปห่างจากเส้นเดิมนะครับ ผมพิมพ์ ยี่สิบ แล้วกด enter นะครับ จะเห็นว่านะครับ เมาส์เราจากกากบาทสี่เหลี่ยมก็จะถูกกลายเป็นสี่เหลี่ยมบล็อกเล็กๆนะครับ เราใช้สี่เหลี่ยมบล็อกเล็กๆนี่แหละเลือกวัตถุ นะครับ เลือกเส้นนะครับที่เราต้องการจะ offset นะครับ คลิกซ้ายเลือกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นลองขยับนะครับเมาส์นะครับมาทางขวามือนะครับ เราจะเห็นเส้นที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ หนึ่งเส้น นะครับ มีระยะห่าง ยี่สิบ นะครับ แล้วก็คลิกวางนะครับหนึ่งครั้ง นะครับ ถ้าเราต้องการอีกเราก็ทำการคลิกเลือกอีกนะครับหนึ่งครั้ง ขยับเมาส์มาทางขวามือนะครับ คลิกวางนะครับ ต้องการอีกนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วทดลองขยับเมาส์มาขวามือ ขยับมาไกลๆจากเส้นที่เรา offset หน่อยก็ได้ครับ นั้นเราก็คลิกวาง เราคลิกวางตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ตำแหน่งพื้นที่ที่เป็นสีขาวครับ คลิกซ้ายวางนะครับ เราก็จะได้เส้นที่เกิดขึ้นมาใหม่โดยวิธีการใช้คำสั่ง offset สาม เส้นนะครับ ทีนี้เรามาเช็คขนาดดูว่า นะครับ ระยะห่าง นะครับ มันได้ตามที่เรากำหนด ยี่สิบ ไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ความสูงนะครับ เห็นไหมครับ ได้ ห้าสิบ นะครับ โอเคครับ อันนี้คือวิธีการใช้คำสั่ง offset นะครับ ลองไปนะครับ ทดลองใช้ดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ